สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำในการโอนเงินเข้า voucher นะครับ Civili Mall นะครับ ก็ไปที่เข้ามาที่ Civili Mall นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็เพื่อความชัดเจนก็สามารถคลิกตรวจดูนะครับ ตรงปุ่ม Home นะครับว่าเป็นของเราหรือเปล่านะครับ Civili Mall ของเราหรือเปล่านะครับ ดูตรงนี้นะครับก่อนอื่นเนาะก็จะแนะนำว่าตรง voucher ตรงนี้นะครับยังเป็นศูนย์นะครับ ยังเป็นศูนย์ แล้วก็ผมจะให้ดูตรงตำแหน่งนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปตรงในเรื่องขององค์กรนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น member อยู่นะนะครับ เพราะเพิ่งสมัครนะครับ ตรงนี้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังเป็น member อยู่ วันนี้ผมจะอัปโหลดเข้าไปนะครับ เข้า voucher เป็น หนึ่งพัน เนี่ย ระบบจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ตรง voucher นะครับ ตรงนี้นะครับลงข้างล่างเนี่ยก็จะมีการซื้อ voucher อยู่นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะฮะ เมื่อคลิกตรง voucher เข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรง voucher นี้ก็จะมีรหัสสมาชิก ตรงนี้เราสามารถเติมให้คนอื่นก็ได้นะครับ อยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราต้องเกิดต้องการเติมคนอื่น เราก็สามารถที่จะใส่รหัสสมาชิก แล้วก็ดูว่าเป็นชื่อเขาถูกต้องไหมนะครับ แล้วกดเช็คดูนะครับ ทีนี้เมื่อเราตกลงจะใช้อันนี้นะครับ เราต้องการที่จะซื้อ voucher เท่าไหร่ แล้วก็ใส่ตรงยอดเงินนะครับ ตรงจำนวนเงินนี่ฮะ ตรงยอดเงินนะครับ จะเป็นแท็บขอบขึ้นมานะครับผมจะใส่ หนึ่งพัน ก็ใส่เข้าไป หนึ่งพัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงตรงนี้นะครับ คลิกตรงสร้าง คิว อาร์ Code ชำระเงินนะครับ แล้วก็สร้าง คิว อาร์ Code ขึ้นไปนะครับ เราคลิกตรงสร้างนะครับนะฮะเมื่อคลิกสร้างนะครับ เราเลื่อนขึ้นบนนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ เห็นไหมก็จะเป็นตรงบาร์โค้ด ตรงนี้ให้ท่านแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ แคปหน้าจอง่ายมากนะครับ แคปหน้าจอ อ่า เสร็จนะครับ แคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านไปที่แบงค์นะ กลับไปที่แบงค์บัญชีธนาคารที่ท่านจะโอนนะครับ อันนี้ผมจะใช้แบงค์นี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะคลิกตรงในการที่จะเลือกสแกนนะครับ คลิกตรงสแกนนะครับ คลิกตรงสแกนตรงแบงค์บัญชีนะครับ ตรงนี้นะโอเค เสร็จแล้วพอผมคลิกตรงสแกนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้แตะตรงรูปภาพนะฮะตรงมุมนี้อ่าแล้วแต่นะครับ มุมท่านจะอยู่รูปภาพตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับ ของท่านของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ แชร์ตรงนี้นะครับ ตรงมุมนี้นะนะครับ ผมก็จะแตะตรงนี้ตรงรูปภาพนะครับ แตะเสร็จนะครับ เราก็เลือกนะฮะแกลเลอรี่นะครับโอเค เสร็จแล้วภาพที่เราแคปหน้าจอมาก็จะดูของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของท่านอยู่ตรงไหนก็ไปค้นหาดูนะ นะครับ ผมก็จะติ๊กตรงนี้แตะ นะครับ แล้วก็แตะตรงนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ พอแตะเรียบร้อยใช่ไหมครับ พอแตะขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายนะครับ ข้างบนนะฮะเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับ ของผมจะเป็นเครื่องหมายถูกข้างบนนะ แต่ของท่านอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะครับก็ต้องหาเองนะครับ โทรศัพท์บางรุ่นอาจจะอยู่คนละมุมกันอ่าผมก็จะแตะนะ พอแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะสแกนเห็นไหมครับ พอสแกนก็จะมาหน้านี้เห็นไหมครับ ก็จะแจ้ง เป็นเลขรหัสบัญชีเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วผมก็แล้วผมก็จะคลิกตรงถัดไปครับ คลิกถัดไป คลิกถัดไปก็จะบอกว่ายืนยันนะฮะเราก็ยืนยันนะครับ คลิกยืนยันได้เลย เห็นไหมครับแล้วระบบทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อย นะครับ ทีนี้เราก็กลับมาดูที่หน้าของ Civili Mall อ่า Civili Mall นะครับว่า ตำแหน่งเราจะเปลี่ยนไปไหมหรืออะไรยังไงนะครับอ่าเห็นไหมครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มาเช็คดูเห็นไหมครับ voucher ก็จะมีมาตรงนี้ อ่าพอดีมีแถมสิบบาทนะครับ <laughs> พอดีผมโอนเข้ามา หนึ่งพัน อันนี้จะมี voucher เป็น หนึ่งพัน กับ สิบ นะครับ จะมี voucher ขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะไปดูในส่วนของตำแหน่งเดี๋ยวผมจะกดดูตำแหน่งนะ อ่ากดตรง ผังทีมงานนะครับ อ่ากดเสร็จนะครับ ผมจะมาดูตำแหน่งตำแหน่งเปลี่ยนไปแล้วครับเห็นไหมครับตำแหน่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นตำแหน่งที่ว่าเป็นช่วงโปรนะครับ เป็นช่วงโปรขึ้นมาตำแหน่ง นี้เลยนะครับ คือหมายถึงว่าเราได้ตำแหน่งนี้เลย แล้วก็จะมี ในเรื่องของ ซี วี นะครับทำแบบนี้ได้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งได้เลยนะครับ โอเคนะอันนี้อันนี้ส่วนของ ที่เราอัพลงไป แล้วเราก็สามารถที่จะนำ voucher นี้นะครับ ไปซื้อสินค้าได้นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อสินค้าก็ไปซื้อได้นะครับ เราอยากซื้ออันไหนเราก็ก็ไปดูสินค้า นะครับ ว่าเราก็เข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ ไปเลือกซื้อนะครับ ว่าเราต้องการอะไรยังไงนะครับ ตามจำนวนเงินหรือซื้อราคาไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ในส่วนของ เราเงินเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนคลิปนี้แนะนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ